ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
วันนี้บ้านเฮาเหล่าล้อมาเก็บผักขี้เหล็กครับเห็นบ่ครับนี่ผักขี้เหล็กนี่ครับมาครับ มาลีผักขี้เหล็กนำกันครับ ครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับพอดีได้ผักหลายเลยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่มา เก็บผักขี้เหล็กไปแกงใส่หนังใส่ข้าวควาน้ำกันครับ กับบ้านเฮาเหล่าล้อ หลายๆครับนี่ครับมา ดีเอาครับเก็บง่ายๆหนึ่งครับดีเอาเลยครับเดี๋ยวจะไปห้อนเอาครับนี่ นะครับนี่ยอดนั่นครับนี่ เห็นบ่ครับนี่มาเก็บครับมา เก็บผักขี้เหล็กครับนี่อีกหม่องหนึ่งครับนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ยอดนั่นนะครับนี่ กองลงมาแล้วมาเก็บเอาครับนี่ ดีเอาเลยครับนี่ นะครับ ผู้ใดบ่เคยเก็บผักขี้เหล็กมาเก็บน้ำกันนะครับ นี่อีกหม่องหนึ่งครับแต่ดีกองลงมาให้เบิ่งครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ เนี่ย เก็บครับขี้เหล็กครับ ผักอาหารมีคุณประโยชน์มากมายเลยครับผักขี้เหล็กนี่ เป็นยาระบายอย่างดี เป็นยาอย่างดีครับสรรพคุณหลายครับผักขี้เหล็ก ครับมาลีน้ำกันนี่ ลีเอาเป็นการเป็นการไปเลยครับเนี่ยโอ้
ถ่ายมือหน่อย โชว์หน่อย โชว์ผักขี้เหล็กยอดสวยๆหน่อย
นี่ครับ ได้เลยครับผักขี้เหล็กเก็บแล้วเขาใส่ถุงครับเตรียมถุงมาพร้อมครับอันอร่อยเตรียมมาพร้อมมาใส่ผักขี้เหล็กครับ นะครับนี่ครับท่านเบิดด้วยครับนี่ผักขี้เหล็กของนี้ หลายครับหลายผักขี้เหล็ก ไปแกงใส่หนังใส่ขาคอครับสุดยอดอาหาร แบบบ้านๆเลยครับ ผู้ใดกินแล้วจะติดใจ แกงผักขี้เหล็ก นี่ครับยอดมันปรุงไม่ นี่ครับมา รีผักขี้เหล็กน้ำกันครับนี่ ดีเอาเลยครับแล้วจึงไปเด็ดเอา ดีเอาเป็นงาเป็นงาไปเลย เล็กหลาย
บ่เด็ดยอดเลยแม่นบ่
นี่ครับนี่ เห็นบ่ครับยอดอ่อนๆนะครับแกงเบิด แกงได้ก็เบิดเลยครับนี่ผักขี้เหล็กยอดผักขี้เหล็กครับ นี่ครับมาเก็บน้ำกันครับนี่ มองเลยครับนี่ ต่อไปเลยครับมาเก็บแล้วเก็บไปมันคุ้มเลยครับนี่ครับ เก็บผักขี้เหล็กครับนี่ครับ ผักขี้เหล็กเป็นส่วนอยู่ให้นู่นนะครับ
ลมแรงพอดีเลย
เราๆมาเก็บผักขี้เหล็กครับมาครับมาเก็บผักขี้เหล็กน้ำกันครับกับบ้านเรารอๆครับ นะครับมาพี่น้องครับผักขี้เหล็กงามๆครับ นะครับมาเก็บผักขี้เหล็กครับ ครับมาครับมาเก็บผักขี้เหล็กน้ำบ้านเฮาล้อๆครับ อันนี้เด็กดกๆครับหลายๆครับมาครับมา นี่ครับเห็นว่าครับมาเก็บผักขี้เหล็กครับนี่ผักขี้เหล็กนะครับบ้านเฮาล้อๆเอาไปแกงครับ
เอาไปแกงใส่หนัง
แกงใส่หนังใส่ขาขวาครับมามาครับ มาเก็บน้ำกันครับ ผักขี้เหล็กลก หลายครับครับผักขี้เหล็กมาครับ นะครับเห็นบ่ครับบ้านเฮาล้อๆครับกำลังเก็บผักขี้เหล็กอยู่ครับ มาลีผักขี้เหล็กน้ำกันครับเห็น หลายๆครับครับหลายๆเนี่ยมา เด้อมาเด้อพี่น้องครับมาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงครับนี่ เก็บผักขี้เหล็กครับกำลังเก็บผักขี้เหล็กอยู่ครับ ขณะลอยๆเก็บผักขี้เหล็กครับ มากินแกงผักขี้เหล็กน้ำกันครับเดี๋ยวเก็บไปแกงครับ ใส่หนังใส่ขาขวาครับเนี่ย ผักขี้เหล็กปรุงใหม่ๆครับ หลายเลยเนี่ย เห็นว่าครับพี่น้องครับเนี่ย ผักขี้เหล็กปรุงใหม่ๆครับ